สวัสดีครับ ถึงหน้างานแล้ว Enjoy Home Phase 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา คิดถึงมากๆคิดถึงหน้างานด้วยคิดถึงทีมงานด้วยนะครับเพราะว่าเดินทางพาน้องบอสน้องเบสไปหาตากับยายที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา นะครับเดินทางไป1อาทิตย์เต็มๆเลยในพื้นที่ที่เราไปก็อาจจะ หลายๆอย่าง มีโอกาสที่จะได้ไลฟ์ทักทายกันบ้างแต่ก็ยังไม่สะดวกเท่าที่ควรนะครับหลักๆคือเราอยากที่จะสื่อให้ทีมงานเราเห็นหน้างานมากกว่า แต่ก็จะมีไลฟ์สไตล์มีอะไรบ้างการเดินทางของชีวิตของคนเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home Phase 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาท่านเจ้าของโครงการจะต้องมีอะไรครับมีแว่น มีร่มเห็นไหมถือร่มมีไม้เซลฟี่มีขาตั้งกล้อง มีไมค์ เอาไว้ไลฟ์หรือว่าเป็น wireless พวกไมค์ไร้สายอะไรพวกนี้นะต้องมี แล้วอีกหนึ่งสิ่งสำคัญสุดๆที่ท่านเจ้าของโครงการต้องมีคือ ความกล้าครับ ความกล้า กล้าที่จะทำในสิ่งที่ดีกล้าที่จะ present กล้าที่จะนำเสนอกล้าที่จะผิดจะถูกเป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่มีใคร perfect 100% เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้างานกันสวัสดีครับคุณอาทิชา คิดถึงหน้างานยังเลยเสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับผมคิดถึงทีมงานเราทุกท่านด้วยนะครับเสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อย นี่หน้างาน Enjoy Home Phase 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาพิกัด เลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมา200 เมตรอยู่ด้านซ้ายมือติดถนนลาดยาง มี 8/1 และ 8/2 8/1 7 หลัง 8/2 7 หลังจัดไปเบาๆโอ้โห ลงจากรถมุงหลังคาเรียบร้อยแล้วหลังคาลงจากรถเรายังใช้เมทัลชีทแล้วก็จะใส่งานฝ้าให้ไฟตกแต่งให้เหมือนเดิม ก็เข้ากันนะดูแบบกระทัดรัดน่ารักน่ารักดีนะครับ เสาโชว์เฟสนี้อาจจะไม่ได้ 40-60 เป๊ะนะ อาจจะไม่ได้ 40-60 เป๊ะแต่สวยงามแน่นอนสวัสดีครับคุณนัทคุณวิบูลย์ลักษณ์คิดถึงครับคิดถึงคิดถึงคุณนัทสวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันแบบต่อเนื่องหลายวันเลยคิดถึงมากๆ <laughs> พาน้องบอสน้องเบสไปหาตากับยาย ช่างมาปลูกถั่วอะไรไว้หรือเปล่าครับ มุงหลังคาโรงจอดรถเรียบร้อยแล้วสวยงามหลังคาแผ่นเรียบ โอ้โหเจอมุมนี้สวยมากๆนะครับสะท้อนกับแสงแดดกับองศาของบ้านความเงางามของ ขอบเหลี่ยมต่างๆนี่มัน ลงตัวมากๆเลย นี่ Enjoy Home เฟส8นะอยู่ติดกับเฟส5นะครับ อยู่ติดกับเฟส5แล้วก็สถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการ สถาบัน ทีมงานเรากำลังก่อหลังที่3ต่อหลังที่3มุงหลังคาโครงหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือมุงหลังคาแล้วก็โครงหลังคาหลังที่4ต่อ อันนี้ทีมงานเรากำลังจะติด ใส่ท่อระบายน้ำต่อไปนะครับหลังที่1 2เดี๋ยวเราไปดูงาน รั้วกำแพง เป็นบล็อกช่องลม เก็บงานเก็บอะไรแล้วออกมาเป็นไงบ้าง ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ดูมีอะไรขึ้นมาเยอะเนี่ย ดีกว่าแบบทึบๆแน่นๆ ก็จะมีช่องระบายอากาศอย่างเงี้ย ฟึบ เป็นช่องลม เทคาน เทเอ็นทับหลังแล้วก็จะมีบล็อกก่อสองแถวก่อตรงกันเลยครับสองแถว ประมาณนี้นะ เนี่ย หลังคาโรงจอดรถของเราใส่มิเตอร์ชีทแล้วจะใส่งานฝ้า ดู มีร่มเงาขึ้นมาทันที เราจัดหลังคาโรงจอดรถให้กับลูกค้าทุกเฟสที่ผ่านมา ดูมุมนี้นะ จอดรถได้2คันทุกหลังแน่นอนครับ โอเคนะ อาจจะ บางบัวเราไปบ้างบางจุดแต่ไม่เป็นไรก็ยังสวยงามอยู่ <laughs> เดี๋ยวเสาโชว์เราก็จะใส่บัว แซมเข้าไปอีกนะครับนี่ เสริมเข้าไปอีกให้มันสวยงาม เนี่ย บ้านสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หลังที่หนึ่งตามผัง โคราชเราฝนตกดีเหมือนกันนะครับช่วงนี้ลอยฝนตกมานะเนี่ย ไปภาคใต้ฝนก็ตกเหมือนกันครับแต่ว่าก็ไม่ได้ต่อเนื่องสักเท่าไหร่ พอทำหลังคาโรงจอดรถเรียบร้อยแล้ว เวลาเราเดินเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอ ร่มเงาเลย ช่างชายสวัสดีครับ เนี่ยเถียช่างชายนะครับไม่ได้เจอช่างชายตั้งหลายวัน แล้วก็ทีมงานเรา Enjoy Home หลังนี้ปูกระเบื้องเกือบที่จะเสร็จแล้วนะครับ เหลืองาน กระเบื้องอีกบางส่วน เฉลียงหน้าบ้านแล้วก็ทีมงานเรากำลังช่วยกันยาแนวอยู่ หลังนี้น่าอยู่มากๆเพราะเป็นหลังแรก ด้าน ซ้ายมือของบ้านนะถ้ายืนอยู่หน้าบ้านซ้ายมือของบ้าน ติดกับกำแพงโครงการไม่ยุ่งเกี่ยวใครแล้วข้างๆเป็นถนนสาธารณะ ด้านหน้าเป็นถนน9 เมตรตรงนี้ถัดกันไปเป็นถนนสาธารณะเดิมโอ้โห แบบน่าอยู่มากๆส่วนตัวผมถ้าผมชอบคือผมชอบหลังนี้นะ เพราะเราสามารถที่จะ จอดรถหน้าบ้านได้โดยที่ไม่มีใครมาวุ่นวายอะไร ไม่ยุ่งเกี่ยวใคร แต่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ส่วนตัวได้นะครับไม่ใช่ว่าจะมาทำเพิงทำจุดจอดรถอะไรได้นะบริเวณนี้ แต่ว่าถ้ารีบๆหรือว่าจอดชั่วคราวสามารถที่จอดได้แล้วก็เข้ามาในบ้านของเรา หลังที่หนึ่ง สวัสดีนะครับของเราวางท่อระบายน้ำรอบบ้านแล้วนะครับ วางท่อระบายน้ำรอบบ้านแล้วเหลือขอบบ่อพักเล็ก ทุกๆประมาณ3.50 เมตรถึง4 เมตรเราจะมีบ่อพักจิ๋วเป็นระยะระยะตามจุดแล้วท่อระบายน้ำรอบบ้านนี่ของเราคือออกสองฝั่งซ้ายขวา ออกสองฝั่งซ้ายขวา นะครับเดี๋ยวเขาจะกบ ดินต่างๆตามแนวท่อแล้วเราก็จะมาตกแต่งขอบบ่อพัก ในโอกาสต่อไป ส่วนฝาเนี่ยจะเก็บทีหลังเลยฝาบ่อพักต้องมีอีกนะฝาบ่อพักที่เราสั่งสำเร็จมาส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้เสริมเหล็กแนะนำให้แยกส่วนไว้ก่อน แยกส่วนไว้ก่อนแล้วเขาจะขายเป็นเซตทั้งบ่อพักจิ๋วแล้วก็ฝาเขาจะขายมาเป็นเซต ถ้าไม่แยกไว้เรามาปิดไว้นี่แตกครับยังไงก็แตกแล้ว หลายๆบ่อหลายๆจุดหลายๆชุด ที่เราได้ มาเทเองเราได้มาเทเอง นะครับหลังจากวางระบบท่อระบายน้ำรอบบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเดินท่อน้ำดีน้ำทิ้งอะไรโอเค จบแล้วเราก็จะปรับดินรอบบ้าน ปรับดินรอบบ้านเพื่อที่จะเทพื้นรอบบ้านที่ออกมาจากผนังบ้าน1 เมตรจำได้ไหมครับ เทหนา10 เซนพื้นรอบบ้านเราเทหนา10 เซน ของเราเทพร้อมกันในคราวเดียวกันกับโรงจอดรถเลย โรงจอดรถเราก็เทพร้อมกันกับพื้นรอบบ้าน1 เมตรนั่นแหละ นะครับแต่ว่าจุดจอดรถเราปูกระเบื้องให้แต่ส่วนที่เหลือของรอบบ้านไม่ได้ปูกระเบื้องถึงขั้นนั้นแค่นี้ก็สวยงามโอ้อลังการมากมายแล้ว เดี๋ยวลองไปดู ท่อระบายน้ำรอบบ้านที่ว่าตอนนี้หน้าตาประมาณไหนยังไงบ้าง โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับเป็นไงบ้างครับผม แต่ละพื้นที่เป็นไงบ้างครับ ฝนตกหรือเปล่า ของเราจะเดินท่อ PVC ออกมา เนี่ยหลังจากที่ผ่านบ่อพักต่างๆผ่านถังบำบัดต่างๆแล้ว จุดที่จะออกมานอกบ้านจะเป็นท่อ PVC 4 นิ้ว ท่อ PVC 4 นิ้วที่จะมาลงกับบ่อพักใหญ่ ถนนภายในโครงการ นะครับกรณีจัดสรรขนาดเล็กพิเศษด้วยจัดสรรต่างๆเกี่ยวกับสาธารณูปโภคภายในโครงการพวกถนนบ่อพักระบบระบายน้ำต่างๆไฟน้ำประปาอะไรพวกนี้ นะครับสำคัญและจำเป็นมากๆมันจะต้องได้ตามแบบตามมาตรฐานที่เขาประเมินมานะครับ ที่เขาประเมินมาตามกำหนดตามข้อบังคับของเขานะ แต่ถ้าเราสร้างแบบยังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรร เหมือนอย่างเฟส5เฟส6ที่เรามองเห็นเนี่ย อันนี้มันยืดหยุ่นกันได้นะครับยืดหยุ่นกันได้ในเรื่องของขนาดท่อในเรื่องของบ่อพักต่างๆแต่ว่าพอมาเป็นจัดสรรเนี่ยเขาจะกำหนดมาเลยตามแบบตามสเปคระยะห่างต่างๆพื้นผิวจราจรไหลทางอะไรยังไงเนี่ยต้องให้ความสำคัญ อันนี้ครับบ่อพักจิ๋วตามที่ว่า บ่อพักจิ๋วน่าจะ35 40 40อยู่ช่วงนี้ บ่อพักจิ๋ว มันก็จะลึกไปอย่างเงี้ย อันนี้ยังไม่ได้แต่งขอบนะเดี๋ยวเขาจะแต่งขอบแล้วก็เอาฝามาวางฝาบ่อพักมาวางระหว่างที่งานยังไม่เสร็จเรียบร้อยนี่ครับพื้นรอบบ้านยังไม่ได้ปรับเหลือบางส่วนระหว่างที่งานยังไม่เสร็จเรียบร้อยเขาก็จะ วาง แผ่นไม้อัดแผ่นเหล็กไว้อย่างเงี้ย ถ้าเราวาง แผ่นบ่อพักจริงไว้ ก็เกิดความเสียหาย แตกร้าวได้แน่นอน แนวนี้คือแนวที่เราวางท่อระบายน้ำรอบบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับแนวนี้ สวัสดีครับคุณประคอง คุณชัชรินทร์สวัสดีครับผม แนวนี้คือเป็นแนวท่อระบายน้ำรอบบ้าน ท่อใยหินหน้า6ระยะหน้าจะประมาณ4 เมตร ก็จะมีบ่อพักจุดหนึ่ง ก็จะมีบ่อพัก ของเราแบ่งสองฝั่งซ้ายขวาให้น้ำออกทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ให้น้ำออกทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลย ออกมาหลังบ้าน บางจุดก็ยังไม่ได้เก็บงาน อย่างนี้เราก็จะฉาบเก็บงานด้วยนะครับ อย่างนี้เราก็จะต้องฉาบเก็บงานด้วยเราก่ออิฐแดง เพิ่มมาจากขอบบ่อเดิมเพราะขอบบ่อเดิมมันมีระยะของมัน แต่บางจุดที่เราต้องขุดลึกลงไปถมลึกลงไปเนี่ย มันก็จะต้องก่อขอบเพิ่ม เราก็ให้ทีมงานเราฉาบเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วก็มาแต่งขอบแล้วก็วางฝาต่อไป ประมาณนี้ อัดน้ำฉีดน้ำหรือถ้าฝนตกหนักๆยิ่งดี เพราะมันจะทำให้ดินตามแนวท่อระบายน้ำที่เราขุดเนี่ยมันยุบมันเซ็ตตัว นะครับมันจะยุบมันจะเซ็ตตัว เพราะจุดนี้แหละครับจะเป็นจุดที่ดินยุบเซ็ตตัวภายหลัง ถ้าเราอัดไม่ดีหลังจากที่ส่งมอบบ้านแล้วดินจะมีการยุบเซ็ตตัวแล้วก็สไลด์ เราถึงทำคานรั้วลึกลงไปจากดินเดิมประมาณ10 เซนไง ประมาณนั้น นี่เหล็กกล่อง 4x2 นะครับทำเป็นรัดคอแล้วก็ เป็นจันทันส่วนแปรใช้ 1.5 คูณ 1.5 โครงหลังคาโรงจอดรถนะครับ พอมุงหลังคาโรงจอดรถแล้วทำให้บ้านดูแบบ เย็นร่มรื่นขึ้นมาเยอะเลยนะครับก่อนหน้านี้มันจะดูโล่งๆใช่ไหมตรงนี้ โอ้โหน่าอยู่อะน่าอยู่เลย แบบน่ารักกระทัดรัดนะครับหลังที่1หลังที่2 53 ตารางวา หลังที่4ถึง6ตีไป57 ตารางวา พอหลังที่7 65 ตารางวา นะครับ นั่นแสดงว่าพอหลัง3ถัดไปนี่บ้านจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะบ้านจะใหญ่กว่านี้พื้นที่ก็ใหญ่กว่าอีกห้อง ครัวก็ใหญ่กว่าอีกโอ้โห <laughs> นะฮะ ซึ่งโดยปกติหลังนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ พอหลังที่3ถัดไปเนี่ยพื้นที่มันมีเหลือเยอะแล้วก็เลยขยายห้องครัวเพิ่มไปอีกนะครับทำให้ดูใหญ่ดูโปร่งโล่งเข้าไปอีกทีมงานเราหลายๆท่านที่มาเห็นเขาสังเกตรู้เลยว่าเฮ้ยโค้ชหลัง3หลัง4ที่เราเห็นกันทำไมมันดูใหญ่กว่าหลัง1หลัง2ที่ เรามาดูตั้งแต่ตอนที่แรกเขาสัมผัสได้เลยนะ ขนาดหลายๆท่านยังไม่เคยสร้างบ้านมานะแต่เขาสัมผัสได้ว่ามันใหญ่แล้วก็แตกต่างกันพอสมควร นะครับจัดสรรให้ตามพื้นที่แต่ยังอยู่ในงบประมาณอยู่ ส่วนที่ทีมงานเราสอบถามนะครับในเรื่องของค่าของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆมีการปรับราคาขึ้นน้ำมันขึ้นราคาเนี่ย <laughs> มันก็มีผลแน่นอนต้นทุนเราก็เพิ่มขึ้นแน่นอนต้นทุนเพิ่ม นะครับราคาขายมันก็จะเพิ่มมันก็จะไปสัมพันธ์กัน ส่วนเปอร์เซ็นต์ตามอัตราส่วนมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะถ้าว่าจริงๆอ่ะ มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม ราคาขายก็ขยับขึ้นไป ในส่วนของ Enjoy Home เราก็มีการปรับราคานิดหน่อยและหลายๆโครงการในพื้นที่ก็มีการปรับราคาแน่นอน เราแบ่งปันกันมาโดยตลอดตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าเราไม่ได้แข่งขันกันในเรื่องของราคาซะทีเดียวแต่ยังอยู่ใน กลุ่มตลาดเดียวกันอยู่อิงกับตลาดในพื้นที่อยู่แต่สิ่งที่เราอยากให้ทีมงานเราทุกๆคนโฟกัสคือ แบรนด์ โดยเฉพาะแบรนด์หนังหน้าของเรา <laughs> แบรนด์ตัวตนของเรา personal branding ต่างๆทำให้คนจดจำ แบรนด์ของเราให้ได้ทำให้คนจดจำหน้าของเราให้ได้จดจำชื่อของเราให้ได้ แล้วเราจะสามารถขายสินค้าและบริการราคาแตกต่างจากเจ้าอื่นได้จำไว้เลยนะ ถ้าวันนี้เราจะต้องแข่งขันกับเจ้าอื่นๆธุรกิจเดียวกันประเภทเดียวกันสินค้าประเภทเดียวกันเนี่ยในเรื่องราคาอย่างเดียวบอกไว้เลยเราสายป่านไม่ยาวทุนน้อยเราเครียดแล้วครับแล้วเราไม่มีเวลาในการที่จะรอลูกค้านานขนาดนั้น เราจะต้องแข่งขันในจุดที่เราแข็ง อะไรที่เราไม่ได้เป็นจุดเด่นของเรานะเราก็ไม่ต้องไปแข่งขันกับเขาเราแข่งขันในจุดที่ เราทำได้ดีกว่าเขาไง โอเคนะยกตัวอย่างในส่วนของ Enjoy Home ถ้าเป็นในเรื่องของ งานผมก็แข่งไม่ได้แข่งขันสิผมก็พัฒนาในเรื่องของคุณภาพงาน ทำเลเนี่ย ทุกๆเฟสผมยอมที่จะจ่ายค่าที่ เพราะอยากให้ทำเลมันออกมาสวยดีตรงใจเมื่อลูกค้าเห็นแล้วเกิดการตัดสินใจอย่างง่ายดาย เฟส8แทนที่จะลดนะครับคุณภาพลงยิ่งเพิ่มไปอีกหลังคาเมื่อก่อนใช้แบบ C-Pack ตอนนี้ใช้แบบแผ่นเรียบ ช่อง หน้าต่างช่องประตูอะไรต่างๆเพิ่มหมดเลย งานรั้วทีมงานเราก็เห็นนี่ครับ เมื่อก่อนนะไม่มีนะบล็อกช่องลมนี่ก้อนหนึ่ง14 บาทนะนี่ ก็ต้องเพิ่มจัดเข้ามา แต่ยังอยู่ในงบประมาณในต้นทุนที่เราสามารถบริหารจัดการได้อยู่ เนี่ยงานที่ออกมาก็คือจุดเด่นที่เราสามารถที่จะพัฒนาได้และในส่วนของตัวผมเองผมก็สื่อสารกับลูกค้ากับกลุ่มเป้าหมายอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนี่คือจุดเด่นที่ไม่มีใครมาก๊อปปี้เราได้คือตัวเราเอง งานสีรูปแบบบ้านคุณภาพอะไรต่างๆเขายังพอที่จะทำ มันเหมือนเราได้นะแต่ตัวตนของเราไม่มีใครมาทำเหมือนเราได้เราคือหนึ่งเดียวในโลก นี่คือความสุดยอดครับ โอเคไหมนี่คือความสุดยอดมากๆนะ วันนี้อากาศถือว่า อากาศดีนะ อาจจะมีแดดบ้างแต่ว่าลมพัดมาต่อเนื่องสม่ำเสมอ ฝนตกวันไหนนี่ช่างชาย
วันที่16ครับผม
ฝนตกวันที่16
แต่บ่าย 3เลย
อ๋อตกหนักเลยใช่ไหม ฝนตกวันที่16นะครับที่ผ่านมา ฝนตกฉลองวันหวยออกทีมงานเรามีใครถูกไหมล่ะ
มีแฟนสั่งคุย
ช่างตุ้ยต้องเลี้ยง
ไปดิ
ช่างตุ้ยเลี้ยงย่างนี่ อ๋อเลี้ยงชุดใหญ่แล้วนะ
เลี้ยง
โชคเขาเรียกว่า
เปล่า
เขา
งานเนี่ยใครถูกต้องเลี้ยงครับ
เป็น
คาราบาว
เขาเรียกว่ากฎการแบ่งปันกันนะ
ครับผม
เมื่อเรา
ดวงดีก็ซื้อมาทุกคน
ใช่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 
วันนี้ 15 คนก็ คนทุกคน
ก็แชร์กันไปเพราะบางครั้งเวลาถูกก็จะถูกคล้ายๆกันนะเนาะ
ครับผม ครับผม
เพราะเมื่อเราได้มาแล้วเราก็ต้องส่งต่อเป็นการกระจาย
ครับ
เป็นการส่งต่อความมั่งคั่งส่งต่อความสุข ทีมงานเราก็ถูกหวยนะครับมีการ เลี้ยงเครื่องดื่มกันนิดหน่อยใครจำกฎที่ผมเคยบอกได้บ้างครับใครจำกฎที่ผมเคยบอกได้บ้างชีวิตจะตอบแทนคนเราทุกคนด้วยสิ่งที่คนคนนั้นเต็มใจมอบให้กับผู้อื่นพลังงานจะย้อนกลับมาหาคุณเป็นจำนวนเท่ากับที่คุณได้มอบให้กับผู้อื่นโดยอยู่รูปของการแลกเปลี่ยนพลังงานระหว่างกันเท่านั้น ใครจำกฎนี้ได้บ้างกฎแห่งการตอบแทนซึ่งกันและกัน คนส่วนใหญ่อยากที่จะได้รับอย่างเดียวก่อนโดยที่เราไม่หวังที่จะให้เขาก่อนเลย เขาบอกว่ามันจะตอบแทนกลับมาในจำนวนเท่ากับที่เราได้ส่งออกไปนะ จำกฎนี้ไว้ตลอดชีวิต แล้วชีวิตคุณจะยิ่งดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น โอเคไหมนะครับที่เราขายบ้านดีเพราะว่าเราให้ข้อมูลความรู้เราให้สิ่งดีๆกับลูกค้าเยอะมากๆผลตอบแทนก็กลับมาไม่ว่าจะเป็นก่อนการขายระหว่างการขายและหลังการขายเราให้สิ่งดีๆมาโดยตลอด ผลตอบแทนก็กลับมาไง มันคือกฎ แห่งการตอบแทน โอเคไหมแต่เราจะต้องให้ออกไปก่อนนะให้ออกไปก่อน สวัสดีคุณสิริชาพักนะครับเป็นไงบ้างครับผมสวัสดีครับพี่อติเทพ พาเที่ยวหน้างานเลยนะครับอากาศ สบายๆใน 11 โมงของเช้าวันที่ 18 นี้ เพราะเราเดินทางพาน้องบอสน้องเมย์ไปหาตากับยายที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา1 อาทิตย์เต็มๆเพราะผมเคยตั้ง เป้าหมายตั้งกฎกับตัวเองไว้แล้วว่าเราอยากที่จะพาเจรถ ไปบ้านบ่อยขึ้นมากขึ้น เพราะเจรถเขาไม่ใช้ชีวิตอยู่ที่โคราชนะ โคราชซึ่งเป็นบ้านเกิดเราเมื่อก่อนตอนที่แม่ผมยังอยู่นะทุกๆเย็นวันศุกร์นี่รับน้องบอสน้องเบสเสร็จเลยไปหาย่าแล้ว คือเจรถก็ไปด้วยตลอดนะครับก็ไปกินข้าวพี่นะอยู่กับพี่กับน้องเราทีมงานเรามาโดยตลอด โดยที่ฝั่งภาคใต้เนี่ยนานๆครั้งได้ไปแต่พอเรามาสร้างบ้านขายเรามีเวลามากขึ้นมีรายได้ที่ดีขึ้นเราไม่ได้มานั่งเฝ้าหน้างานตลอดขนาดนั้นเราก็อยากที่จะ พาเจรถกลับบ้านบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น ให้ตากับยายได้เห็นน้องบอสน้องเบสในระหว่างที่เขาเติบโต เพราะวันหนึ่งเมื่อเขาเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มเนี่ย เขาจะอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะเขาอาจจะไม่อยากไปกับเราก็ได้ <laughs> แต่ตอนเป็นเด็กๆเนี่ยคือยังสามารถไปกับเราได้อยู่ นะครับให้ตากับยายแล้วก็หลานได้มีความรักได้แสดงความรักซึ่งกันและกันก็เป็นกำลังใจให้กับตายายได้ดีมากๆนะเมื่อเช้านี้ผมไปกินข้าวตามสั่งที่กะเพราลำดวนเนี่ยกะเพราลำดวนเจ้าประจำของเรา เฮียกับเจ๊เจ้าของร้านมีหลานสาว2 คนพร้อมกันเลยนะครับน่าจะประมาณเข้า2 ขวบ เกือบที่จะ2 ขวบกำลังแบบน่ารักมากๆเฮียเนี่ยก็ถือว่าเหนื่อยมากๆแล้วอายุมากแล้ว 60-70 แล้ว แต่เฮียก็ยังมาผัดมาทำกับข้าวอยู่ ถามเฮียเฮียก็บอกว่าหยุดไม่ได้ มีกำลังใจใหม่แล้ว <laughs> นะครับเฮียบอกว่าหยุดไม่ได้มีกำลังใจใหม่แล้วนะครับกำลังน่ารักเลยมันก็เป็นความรักในการขับเคลื่อนชีวิตของทุกๆคนเช่นกัน อันนี้คือสิ่งดีๆนะที่เราจะต้องจัดสรรเวลาไปใช้ชีวิตตรงนี้ไปใช้เพื่อจะรับพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างตรงนี้กลับมาแล้วเราก็จะมีพลังงานที่ดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น โอเคนะครับผมสั้นๆง่ายๆวันนี้เดี๋ยวแอบไปดูโครงหลังคาหลังที่3นิดนึงใช่ นี่บล็อกช่องลม บล็อกช่องลมตกแต่ง สวยงามแล้ว เดี๋ยวทาสีรับรองขึ้นว้าวแน่นอน โครงหลังคาหลังที่3นะครับเหลือเก็บงานนิดหน่อย ไอตัวนี้เขาเรียกว่าหนวดกุ้งนะที่เราเชื่อมมาเพื่อที่จะก่อขึ้นไปชนในตัวนี้ เรียกว่าหนวดกุ้ง ตอนก่อ แถวสุดท้าย ก่อเฉียงนะครับก่อเฉียง45องศาเพื่อจะได้มีเนื้อปูนมากขึ้นหรือว่าบางที่เขาเทเอ็นทับหลังเป็นเทเอ็นเล็กๆก็ได้นะแต่เทเอ็นผมว่ามันยุ่งยากไป ก่อเฉียงแค่นี้ปริมาณปูนเยอะก็ช่วยความแข็งแรงได้เยอะแล้วแต่เราจะทิ้งช่วงไว้หน่อยนึงแถวสุดท้ายเนี่ยอย่าเพิ่งไปก่อตั้งแต่แรก ทิ้งไว้อาจจะ1 ถึง 2 อาทิตย์ยังค่อยก่อ อิฐมอน อิฐแดงแถวสุดท้ายนะครับอย่าเพิ่งไปก่อตั้งแต่แรกอันนี้เราทิ้งช่วงไว้ หลังที่ สี ช่างคงราคากำลังใส่จันทันอยู่นะครับใส่จันทันอยู่ ไอตัวโค้งขวางที่เพื่อที่จะวางแปรเนี่ยเขาเรียกว่าจันทัน ใช้เหล็กกล่อง 4x2 หลังที่4ถัดไปตอนนี้เราขึ้นโครงสร้าง4หลังนะครับ ขึ้นโครงสร้าง4หลัง หน้างานก็ถือว่ารันอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทีมงานของเราสัมพันธ์กับหน้างานพอดีทีมงานช่างชายก็โดยเฉลี่ยประมาณ 12-15 คน ช่างประมาณ 5-7 คนที่เหลือก็เป็นคนงาน หมุนเวียนกันไปตามนี้เรามีทีมหลักอยู่1ทีมที่ขามทะเลสอ นะครับยังไม่ได้เพิ่ม หน้างาน สักเท่าไหร่ โดยรวม สวัสดีครับคุณชานาน ขอบคุณมากครับคุณสิริชาพัก <laughs> ก็ฝากทีมงานที่น่ารักของเราและท่านเจ้าของโครงการทุกๆคนด้วยนะครับ เราจะต้องนึกถึงอีกฝั่งหนึ่งด้วยเหมือนอย่างผม เจรถเลือกที่จะมาใช้ชีวิตที่โคราช ห่างบ้านห่างบ้านเกิดห่างพ่อห่างแม่เขาเราก็จะต้องพัฒนาตัวเองทำตัวเองหาช่องทางหาธุรกิจเพื่อตัวเองประสบความสำเร็จมากขึ้นจะได้ดูแลตัวเราเองดูแลคนที่เรารักดูแลครอบครัวเราได้ดีขึ้นเพื่อที่จะไปหาพ่อหาแม่เยี่ยมตาเยี่ยมยายเยี่ยมปู่เยี่ยมย่าได้บ่อยขึ้นได้ดีขึ้น ถ้าวันนี้รายได้เราไม่ดีนะครับตัวเองก็แทบจะดูแลไม่ไหวอยู่แล้วการที่เราจะเดินทางไปไหนมาไหนมันก็ไม่คล่องตัวไม่สะดวก ดังนั้นโฟกัสที่ตัวเองโฟกัสที่ตัวเราเองไม่ต้องไปโทษใครหน้าไหนทั้งสิ้นไม่ต้องไปโทษโชคชะตาวาสนาหรือว่าไม่ต้องไปโทษว่าพื้นฐานครอบครัวเป็นยังไงไม่ต้องไปโทษมันผ่านมาแล้ว โฟกัสที่ตัวเองเราสามารถที่จะพัฒนาอะไรได้อีกวะเราจะทำอะไรได้อีกเราจะลงทุนอะไรได้อีกเราจะเรียนรู้อะไรได้อีก คนนี้เขาทำยังไงเขาถึงสำเร็จได้คนนี้เขาทำยังไงเขาถึงมีผลลัพธ์ที่ดีเรียนรู้พัฒนาตัวเอง โอเคไหมครับ ได้ใช้ชีวิตขณะที่ยังสุขภาพดียังแข็งแรงดีอยู่นะครับเดินทางร่วมกับครอบครัวที่น่ารักของเราต่อๆไปขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับถ้ามีคนอื่นทำได้นั่นแสดงว่าเราก็สามารถทำได้เช่นกัน อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ขอตัวดูงานชิวๆถ่ายรูปสวยๆจะได้โพสต์นะครับเราก็จะได้เจอกันในไลฟ์ต่อไป มาถึงหน้างานแล้วเย้ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย